เราคงจะได้คุยกับนักแข่งก่อนที่จะออกสตาร์ทกันครับ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้ว่าต้องจับตาดูครับ เพราะว่าการ qualify ในวันนี้ qualify มา 1 กับ 2 นั้นน่าชมยิ่งนัก น่าจะขิงสุดๆเลย พี่ต้นพาไปคุยหน่อยครับ
มาครับขอบคุณครับพี่โอ๊ตครับมาแล้วครับนี่ลายแบบนี้ตองสามแบบนี้ CJ โชจุกลูกหมากจัดให้สวัสดีกับสลันยูประชากิจ
ครับ Good morning
ต้ องเอาไม้ไว้ใต้หมวก นี่
ครับผม
เป็นไงบ้างอยู่ดีวันนี้ทำไมมาอยู่ pole position เมื่อวานผลงานดีขนาดไหน
ไม่ดีหรอกครับ แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ย คนอื่นเขาโดนปรับครับผม
อ๋อ
พี่ต้น
จะถอดหมวกกันไหมถอดหมวกกันไหม
ช่วยน้องถอดหมวกก่อนน้องจะถอดหมวก
ได้มานี่ครับระบบ safety ครับหมวกกันน็อกพร้อมฮานครับที่แบบ safety เต็มร้อยเมื่อวานเหมือนบีมไปอยู่ที่2ป่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องของกฎระเบียบตามนั้น
ฮะ
ออกหัววางแผนยังไงวันนี้
ไปให้มันไปก่อนนะครับผมเพราะข้างหลังมันมาแน่ครับ
อ่ะ พี่ต้นกับพี่โอ๊ตแซวเสมอว่าโชจุกลูกหมากทำช่วงล่างมาให้เวลาขับสนามพีระเนี่ย
ครับ
feeling มันเป็นยังไงครับบอกทางบ้านหน่อยครับ
ต้องบอกว่าสนามถ้าเราเดิน track walk เนี่ยจะเห็นพื้นผิวสนามค่อนข้างมีการแตกแยกบ้างในมุมขอบ แต่ว่าช่วงล่างทาง 333 และ CJ เนี่ยนะครับ ผมลูดทุกรูไม่เคยมีปัญหาเลย
<laughs>
เอาจริงนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยลูกหมากเนี่ย
เดี๋ยวไปลองดูว่าลีลาของเจ้าบีมพลังใบกับการผ่าน S1 S2 เป็นยังไงนะอ่ะขอกำลังใจหน่อย
ทุกคนนะฮะ ฝากเชียร์ด้วยกดไลค์เพจเยอะๆกับ PT Magnetron Motorsport นะฮะ เชียร์ด้วย 99 พลังใบอาฮู
ดูในการแข่งขันรุ่นใหญ่ๆวันนี้เขาเว้นระยะนะแบบไม่รีบออกจาก grid ค่อยๆไหลเอาไปจ้ะ
ถูก มาดูกิสตาร์ทีครับคู่แรกระหว่างหนุ่มพลังใบกับสาวมะปรางอลิสาครับ
บีมมะปรางครับ
อันดับที่2แถวที่2ครับเป็นโน้ตพงษ์พนศครับกับวสิงพล
แหมรูปสวย กราฟิกเท่ชอบชอบชอบอินเตอร์ดีนะ
ไปต่อครับในคู่ที่3ครับ ด้านหลังอยู่บน pit wall ครับมาแล้วไฟมาครับ แม่ออกช้าไปนิดนึงครับสำหรับบีมพลังใบเหมือนกับว่าอลิสานั้นสะดุ้งได้ดีกว่า แต่ว่าด้วยลายด้านในของ qualify อันดับที่1ครับลอยแทงมาลายนอกแล้วเหมือนกัน
1-2 ออกสตาร์ทคงตำแหน่งเดิมครับตอนนี้บีมมะปราง บีมมะปรางโน้ตเหมือนเดิมโอเค
พงษ์มนพ โน้ตเอาครับลอยแทงลูดลายนอกขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้วในส่วนของสยามอีโคด้วยความที่น้ำหนักเบาครับ
ปลิวปลิวเรียกว่าปลิว
standing start นี่จะทัน Group N ซะแล้ว
ดูครับเกาะกลุ่มครับหลังชิดหน้าหนีไม่ออกในช่วงออกสตาร์ทครับ
แม่ แต่เดี๋ยวพอผ่าน lap timing ก็จะเริ่มมีระยะกันแล้วครับสำหรับ Group N กับ Eco
นี่เอากันจริงๆนะเนี่ย
ได้คืนมา2อันดับแล้วครับสำหรับรอยแทงตอนนี้กำลังจะพยายามไล่ไปหาบีมพลังใบอยู่ครับเห็นเมเม่ครับ บีมปีนแล้วครับ
ดู ปึ๊บนี่
โอ้โห
โอ้โห
แค่โค้งนี้ได้ปิวยืดอลิสาไปเยอะเลยนะ
เนี่ยครับดูครับปรึบ
ดูครับ ดูครับ
ปรึบ เห็นไหมบอกแล้วว่าให้ดูลีลาเจ้าบีมนี่
แต่อย่างเงี้ยที่ผมเป็นห่วงนะพี่ต้นก็คือน้องโน้ตที่บอกว่าชอบให้ท้ายไหลเนี่ย
ว่า ผมเห็นแต่เมื่อวานแล้วนะลีลาเขาอะ
นะตอนนี้เนี่ยมัน แหมมันก็
โอ้ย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 แม่
อะไรแล้ว
เบียดกันเล็กน้อยครับ
ครับผมเอาตั้งหลักกันใหม่ไปกันต่อแต่ผมเห็นครับตอนนี้รอยแทงนั้นน่าจะขึ้นมาอยู่อันดับที่4แล้วครับ
1 2 3 4ถูกต้องครับ
เอาละครับเสพิคาหลบไปแล้วครับบีมเริ่มมี speed จะเปลี่ยนตำแหน่งได้เมื่อผ่านเส้นสตาร์ทเท่านั้นครับ restart เริ่มขึ้นแล้วกับอีก9รอบสนามครับ
โอ้น้องโน้ตมองกระจกหลังโอ้โหรอยมาทั้งลำครับ
ลอยแทงเลยครับ
<laughs> เต็มกระจกหลังอ่ะแก๊งอีโคมาลุย
เตรียมลอยมาแทงเข้าเลยเอาละครับอีก9รอบครับไปกันต่อ บีมมะปรางพงปนดรอยแทงหูแต่ตอนนี้ รอยแทงนั้นเอาแล้วครับ เวลาต่อรอบนั้นเร็วกว่านะครับ1นาที15นะครับสำหรับรอยแทง นี่อยู่ใน N8 N8 นี่วัด4 คนถูกไหม
8 โอ้โห slipstream ไล่หลังดูดตูดจริงจังเลยทีนี้
เต็มลายครับ เวลาต่อรอบตอนนี้โอ้โหบีมครับ1นาที14.9ครับเร็วกว่าเวลา qualify ตัวเองครับ
มาแล้ว
เอาแล้วเปิดขวามาแล้ว
ลอยเปิดขวาทางตรง ซ้ายขึ้นเขายังไง
ขอดูหัวแถวเลย มาตรงนี้ครับแหมบีมมีระยะรอยขึ้นมาหรือยังยังครับพงมนพยังปิดไว้ได้แล้วไม่กล้าออกลายนอกเลยครับ
เจ้าบีมยื่นอีกแล้ว มาแล้วครับแทงในครั้งที่หนึ่งครับ
นี่ครับนี่ครับไม่ได้ครับพงมนพปิดลายไว้แล้ว มาปางก็ไม่เร็วครับ
ต้องอยู่ที่แผนของปางอุ้ย ฝุ่นนิดๆเจ้าบีม
บีมครับ บีมลูดโชว์เฉยๆลูดโชว์ช่วงล่างไม่มีอะไร
จะไปเข้าทางขวาทำไม
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าช่วงล่างทำมาดีรูดได้
อ่ะ เกมความมันคราวนี้ครับระหว่างโน้ตกับมิสเตอร์รอยครับถ้าโน้ตกันอยู่นี่ก็เรียกว่าได้เฮนะเพราะว่า
ไรเฮนะเพราะว่าพรุ่งนี้
สะใจอ่ะ
คะแนนเก็บสะสมเปลี่ยนหมดเลยทันทีครับ
limit
ตัด S เนี่ย
กระดาษ A4 ลงกรรมการนะจดเพียบเลย
เดี๋ยวนี้ไปหมดแล้วโคลอนป๊อกกี้ไม่มีแล้ว
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
เมื่อก่อนมีป๊อกกี้กับโคลอนสยามอีโคกับกรุ๊ป N เอาแล้วครับอีโคแซง N เอา E42 ครับนี่เป็นยุรนันท์โอลานประเสริฐครับจากไวส์
ยุรนันท์
ยุรนันท์วิ่งกับสุภโชคครับ
ทางออกโค้งซะด้วยสิ
โอ้ยตรงนี้
โอ้จังหวะนี้คนละรุ่นโอ
คนละรุ่นค้รับแม่แต่ไม่ได้อารมณ์มันมา
ย <laughs>
บางทีก็รู้ว่าคนละรุ่น แต่ feel มันมาครับ
ตัดภาพมาอันดับ 3-4 ครับ
แม่พงมาดสมันกันได้ดีเหมือนปีแอร์แกสลี่
<laughs> The แบก The แบก
The แบก
The แบกรับหน้าที่ The แบก ไปสบาย
ลอยตัวไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้รอยแทงเนี่ย รอยแทงนี่บี้โน้ตหนักเหลือเกิน
ด้านผู้นำครับเดี๋ยวมีจังหวะตัดภาพไปหาเจ้าบีมน่าจะเป็นงานสบายตรงนี้เพราะมะปางไล่หลังมาคันเดียวครับโดยที่
คือตอนนี้บีมมีหน้าที่อย่างเดียวว่าวิ่งวิ่งไปมีหลุมตรงไหนลงหลุมนั้น
เฮ้ย
โชว์ช่วงล่างไปเรื่อยๆ
โอ้โห
เอาแล้วครับรอยแทงเริ่มปั่นป่วนแล้วครับ
เฮ้ยผมบอกนะผมขับมาเจอข้างหลังนี่ผมเครียดนะเนี่ย
ครับ
คือมีเงาโผล่กระจกซ้ายทีกระจกขวาทีเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะมีเอาแล้วครับตรงนี้เหมือนเดิม
ครับ แล้ว มีเสียงเครื่องมาขยี้อยู่หูข้างขวาตอนนี้
เหมือนเดิมครับแต่ว่าลายในเป็นของพงมนต ต้องยอมครับรอยแทง
โอ้ เราไม่เห็นการบู๊แบบนี้ในสนามพีระมานานแค่ไหน
อีก5รอบสนามนี้ถ้าหล่นไปอยู่อันดับ4คะแนนเก็บสะสมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะ ยึดลายในของแต่ละโค้งไว้ก่อนครับ
เกมนี้
ถ้า
แบบ ถ้าเป็นนักโอ้ย
เอ้ย โดนจนได้ครับ ตรงนี้ จริงๆรอยแทงต้องคืนนะครับ ต้องคืนให้กับพงมนตนะครับเพราะว่าตัวเองเสียบในเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่จุดจังหวะแซงครับแล้วพอมาสะกิดกันตรงนี้ถ้ายังเป็นอย่างนี้เดี๋ยวรอยแทงจะมีปัญหา
ด้วย กรรมการจดไว้เรียบร้อยครับเอาดูภาพเกิดเหตุ
นี่ฮะ จังหวะนี้ครับทิ่มเข้าลึกมาเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้อยู่แล้วครับ
เขารู้ตัวแล้วเขาพยายามเบรกแล้วครับแต่ไม่ทัน
เขารู้ตัวแล้วเบรกแต่ไม่ทันครับตัดสินใจพลาด
แล้วเจ้าโน้ตแก้อาการดีนะ
แล้วต้องคืนครับจริงๆควรจะคืนให้นะครับทีนี้ร้อยเวรจดอีกแล้วครับร้อยเวรจิมมี่วันนี้มา
<laughs>
เอาแล้วครับ ตาฉันบ้างละ
เฮ้ยโอ
เวลคัม้เลยแม่
ยท่าเดียวกันเลย
ท่าเดียวครับแต่เอาคืนได้สวยกว่าเอาแล้วสิโอ้ยมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว cross country อยู่ที่ลาวตอนนี้
<laughs>
เอาคืนจากลายนอกเอาสิวะตอนนี้ก็ต้องไปกันเต็มที่ก่อนแล้ว
เออ แล้วเป
แล้วก็พงมนตขึ้นมาได้เริ่มยืดมีระยะออกมาครับ
็น question mark อยู่ในใจก่อนตอนนี้
ก็เป็นคำถามอยู่ข้างใน
<laughs> เอาแล้วครับน็อกรอบแล้วเจ้าบีมไล่น้องแล้วโอ้มะปางอยู่นู่นเลย
ธงฟ้าครับ โอ้โหพลังใบนี่เอาเรื่องจริง เอาครับพงมนตได้ในตรงนี้ครับ โอ้โห
โอ้โห speed เดียวกันอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยแล้วขอโทษนะแล้วผมดูแล้ววัยใกล้เคียงทั้งคู่ด้วยนะแล้วยังหนุ่มทั้งคู่ด้วย หน้าตาดีทั้งคู่
อ้าว
ถึงแม้จะสู้เราสองคนไม่ได้ก็ตาม
ครับผม <laughs> หนุ่มไทยกับหนุ่มสิงคโปร์ครับแม
ครับผม่ รถครับมาเจอรถน็อกรอบเอาแล้วจะเป็นลายของรอยหรือเปล่า
จะโดนหามสองไหมแม่
ยังไงครับต้องยกครับ
นี่ครับเรียกแฟนคลับน่าติดตาม
และบีมพลังใบครับมารับป้าย final lap แล้วครับ โอ้ยคู่นี้
โอ้
เหมือนมีเม็ดดูดกล้องอะ ไปไหนไม่ได้
แล้วอ่ะพูดเลยไปนะ <laughs> รอบสุดท้าย ชอบอะไรเซอร์ไพรส์เสมอนะการเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะ
เนี่ยพูดลอยๆโอเคแต่อย่ามาพูดอย่างนี้แล้วมันรอบสุดท้ายด้วยครับ
เปลี่ยนตำแหน่งไงเรามารอลุ้น
เอาละครับมาดูครับ 1-2 นะไม่มีปัญหาครับบีมกับอลิสา
เอาละ back marker ทั้งสนามช่วงนี้
เอาละครับพงมนตไปออกลายนอก
แวบ
โอ้ย
แม่ control รถได้ดี
ไม่แหมมีจังหวะรถช้าตรงนี้จะพลิกโผหรือเปล่า และบีมพลังใบนั้นรับเส้นรับธงนำแบบวุ้งแล้วครับอันดับที่1ครับสรัญยูประชากิจ อันดับที่2ครับอริสาขุนแขวงอ้าวลอยแทงหลุดออกไปด้านนอกครับกลับเข้ามาโอ้ ดูครับผลออกมาจะเป็นพงษ์มนดครับ คู่นี้วิ่งกันมันจริงๆครับ แล้วก็อันดับหนึ่งของอีโคเอาคู่นี้ยังไงหมุนไหม โอ้ยแก้ไม่อยู่ครับโอ้ย แม่ เซฟโอ้โห โอ้โห ยอไป4ทีม้วนไปม้วนมาไม่เจอครับ อันดับที่1ของอีโคนั้นเป็นจตุพลครับอันดับที่2เป็นนำคันเนตอันดับที่3เป็นอายุรนันท์ครับและอันดับที่4เป็นพัวพล